ไม้ไผ่ใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็
รากไม้ไผ่
อันนี้ก็ใช่นะครับ
ไอ้ขาดจะห้าดาวก็ได้นี้เราไม่รู้เรื่อง
อันนี้เป็นของเยาวชนฮะ
อ่าอันนี้เป็นกระเป๋าหิ้วซึ่ง
อ๋อ
ไม่ต้องไปซื้อแล้วฮะปลาด้งปลาด้าหลุยนะฮะอันนี้น่ารักมากนะฮะ
ครับ ครับ
ผมหิ้วมาเล่าข่าวได้
เป็น จากกกนะฮะ ใช่ไหมจากกก
อืม
กบคืออะไรฮะ
คือเป็นเสื่อเป็นที่เข้ามาทำเสื่อกกอ่ะ
อ๋ออ๋อ
พืช
หญ้า
อ๋อ
พืชน้ำชนิดหนึ่ง
เป็นพืชน้ำชนิดหนึ่งเป็นเหมือนหญ้า
พืชน้ำชนิดหนึ่ง
โอ้โหอันนี้น่ารักมากเลย
ครับ
เยาวชนเขาทำฮะผมเป็นโอท็อป
อ๋อนี่คือโอท็อปเยาวชน
โอท็อปเยาวชนนะฮะ
โอ้โหทำกันตั้งแต่
เยาวชนนี่คือใช้เวลานอกห้องนอกนอกเวลาเรียนหรือว่ายังไงฮะ
อ๋อไม่ก็พวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะจะจบการศึกษาแล้วแต่เขาก็มีความรู้เรื่องการตลาดมีความรู้เรื่อง
อ๋อ
การทำผลิตภัณฑ์ตรงนี้ก็เป็นลูกหลานของชาวโอท็อปเนี่ย
ครับ
ครับ
แล้วก็มาสืบสานภูมิปัญญาต่อจาก
อืม
อืม
พ่อแม่
ฮะ
อันนี้เรากำลังส่งเสริมตรงนี้อยู่ด้วย
ครับแล้วก็มี โอท็อป Street
ฮะก็เป็นถนนถนนคนเดินก็จัดบรรยากาศแบบ
อันนี้เป็น product ประเภทอะไรฮะ
ให้ให้ช็อปแบบริมถนน
ฮะ
ที่เราเคยเคยไปกันบรรยากาศประมาณนั้นนะ
อ๋อ แบบคนไทยใช่ไหมฮะอย่างนั้น
อ่าครับ
อ๋อจะได้บรรยากาศอาจจะคนจะได้สนุกหน่อยเ
ครับ
อ่า
ดินซื้อของอ่าแล้วก็มีมีอีกสองโซนอ่ามีโซนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาโอท็อป
ครับ
อันนี้จะเป็นการสาธิตอะไรฮะ
แสดง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการออกร้านสาธิตแล้วก็ให้คำปรึกษา
ฮะ
นะครับเกี่ยวกับการวิจัยพัฒนาอะไรเนี่ยอย่างสถาบันราชมงคลเนี่ยเขาก็จะมาออก บูธนะฮะว่าตัวไหนทำวิจัยยังไงนะครับก็มีตัวอย่างให้ดู
อืม
และในขณะเดียวกันกลุ่มผู้ประกอบการที่มาจำหน่ายเนี่ยก็สามารถมาหาองค์ความรู้ตรงนี้ได้ด้วย
อืม
สำหรับคนที่ต้องการทำสินค้าโอท็อป
พัฒนาครับ นะครับประชาชนทั่วไปก็มาหาความรู้ได้
ก็คือคือพูดง่ายไม่ได้ช็อปอย่างเดียวฮะไป
อืม
ครับ
งานนี้เนี่ยมีส่วนที่ไปศึกษาหาความรู้ด้วย
ครับ
อืม
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะมีเซเลบนะฮะในงานนี้หลายคนนะฮะมีเวียสุสุสุกุลรัตน์นะครับติ๊กชิโร่นะฮะ มีสำหรับทุกรุ่นทุกวัยนะฮะมีคุณนุ่นศิรพันธ์นะครับคนดังไปกันเยอะแล้วก็มีโอท็อปชวนชิม
ครับอันนี้เป็นขวัญใจของชาวโอท็อปเพราะว่า หลังจากที่ช็อปเพลินก็ทีนี้ต้องชิม <laughs> ต้องต้องไปชวนชิมก็จะมีอาหารอร่อยๆของเด็ดทั้งสี่ภาค คือที่กรุงเทพเนี่ยเราจะพบว่าก็มาก็อยู่กันทั่วทุกภาคครับ
ครับ
แต่ทีนี้บางทีอาหารประจำภาคจริงๆของตัวเองเนี่ยต้องกลับไปกินที่บ้าน
อืม
แต่งานนี้จะยกบ้านมาอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
งั้นไปงานนี้เนี่ยคือซื้อของได้นั่นก็สนุกแต่ว่าผมก็ว่าอาหารประจำภาคเนี่ยที่รวมอยู่ในจุดเดียวกันเลยในงานเดียวกันนี่ก็หายากเหมือนกันใช่ไหม
ครับ ครับ
ชวนชิมนี่คือเกิดมีคนชิมแล้วไม่ซื้อได้ไหมฮะ
เขามีให้ชิมฮะ
ชิมฟรีได้เลย
ครับบางคนก็ไม่ซื้อละหิวก็ไปชิมบูธโน้นบูธนี้เลย
อันนี้น่าสนใจนะฮะ
น่าสนใจฮะ
Impact นะฮะ Impact เมืองทองธานีเนี่ย Exhibition Hall ที่ หนึ่งถึงแปด ก็งานใหญ่
ก็คือเต็มพื้นที่ของ Impact
ครับ
คือมันมีหลายโซนฮะโซน Impact นี่คือเต็มพื้นที่ทุกหอ
แล้วนี่
อืม
สักกี่บูธรอบเนี่ยฮะ
เอ่อรอบนี้เกือบสองประมาณ สองพัน บูธครับมีมี
โอ้โห
เดินเดินเมื่อยฮะ
มีอีกตัวที่ที่อยากจะเรียนคุณเพื่อครับมีโอท็อป machine ซึ่งนายกเนี่ยต้องการให้เกิด ตอนนี้
โอท็อปแมช
machine ฮะ
Machine นะ
ก็คือเอาไปใส่เครื่องแล้วกดนะฮะ
อ๋อ
รอบนี้มีฮะ
ครับ
เป็นกาแฟครับ
โอ้
เป็นกาแฟ
อืม
ครับหยอดเหรียญบาทไอ้เหรียญเหรียญห้าบาทสองเหรียญกดปุ๊บก็
เป็น พร้อมชง
เอ่อแก้วจะร่วงลงมาแล้วกาแฟก็จะ
กาแฟ ครับก็ก็เป็นอ่าสะดวกแล้วก็น่ารักด้วยนะฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ พูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกันเรื่องงาน โอท็อป Mid Year นะครับ งานใหญ่นะครับที่ Impact เมืองทองธานีพักกันสักครู่ครับ
มามา
มี <laughs> มีชิมพูดถึงเรื่องชิมอาหารนะโอท็อปชวนชิมเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีมีให้ชิมจริงไหมฮะ
มีจริงๆฮะ
แล้วเรามีอะไรบ้างน้ำพริกอะฮะ
น้ำพริกก็มีเขาก็มีกระปุกเล็กๆแล้วก็มีผักแหนมจิ้ม
อืม
คือ
โอ้โห
คืองี้มันสินค้ามันไม่ได้บ้านๆขนาดนั้นมันมีหลากหลายมากฮะ
ใช่
อ่า
มันมีอะไรที่เอ่อคือผักอบอะไรอย่างเงี้ยมันมีหมดเดี๋ยวนี้มันเจริญก้าวหน้าแล้ว
ใช่ใช่คุณชูวัฒน์มันจะบอกว่าผมไปดูถูกชาวบ้านคือมันมีมันมีมากกว่าไอ้แค่เนี้ยนะใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่มันไม่ได้เป็นของพื้นบ้านจริงๆแค่นั้นแล้วเดี๋ยวนี้มันอินเตอร์มาก
ใช่
อืม
เออโอท็อปมันพัฒนามากอินเตอร์มาก
มันขายในต่างประเทศได้คือไปได้ไกลขนาดที่ยอดขายก็สร้างรายได้กับประเทศชาติจริงๆแล้วไม่ใช่ไม่ใช่โครงการเล็กๆแล้ว
อืม
ฮะ
ครับ
ก็ตอนนี้มีมีการวิจัยพัฒนาอย่างขนมหม้อแกงฮะ
ฮะ
ครับ
สามารถอยู่ได้สองปีนะเนี่ย
ขนมหม้อแกงอยู่ได้สองปี
อ๋อ
ครับ
โอ้โห
ก็แต่เราให้ให้ทางพวก food science เนี่ยเขาวิจัยพัฒนาให้
โอ้โห
อืม
แล้วก็ packing seal อย่างดี
ครับแต่ถ้ามั่นอร่อยวันชั่วโมงเดียวก็หมดแล้วฮะ
อา
อันนี้สามารถส่งออกได้พูดง่ายๆคือหม้อแกงมันก็เป็นโอท็อปส่งออก
จริงๆ เขาต้องการเอาขึ้นเครื่องฮะ
โอ
อ๋อ
แล้วก็รสชาติแต่แต่รสชาติจะไม่เหมือนกับหม้อแกงเพชรบุรีนะฮะจะนิ่ม
้
อ่า
ลงรสแบบแบบชาว้ต่างชาตินะ
โอ
ฮะเหมือนกับญี่ปุ่นเขามีไอ้โมจิแต่
ครับ
ครับ
ว่าพอมันก็เป็นสินค้าประจำชาติไปแล้วล่ะคนไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ต้องซื้อกลับอันนี้ก็เป็นอย่างนั้นได้เหมือนกัน
ฮะ
อืม
นะอ่าอ่า
อืม
ไปไปในงานนี้เนี่ยจะได้เห็นเมื่อกี้คุณชูวัฒน์บอกมี Product มากกว่านี้อีกเยอะเนี่ยมัน มันมันมีอะไรบ้างที่นอกเหนือไปจากที่เราเห็นอยู่ตรงนี้อะที่เป็น Product ที่ได้รับความนิยมสูง
อย่าง อย่างที่ผมเรียนแล้วมันมีตั้งแต่หนึ่งอาหาร นะครับอาหารนี่มันก็มีอาหารสดอาหารที่เราไปทาน กับอาหารแปรรูป อาหารแปรรูปก็เก็บไว้ได้นานพวกกุ้งแห้งพวกปลาเค็มพวกอะไรพวกนี้นะฮะอาหารทะเลทั้งหมด ซึ่งยอดอาหารทะเลเนี่ยก็ จำหน่ายได้เยอะเหมือนกัน
อืม
นะครับ
ครับ
อันที่สองก็เป็นพวกเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มก็จะมีทั้ง น้ำผลไม้นะครับหรือพวกไวน์
มีไวน์
ไวน์ก็มี
ไวน์ของไทยเนี่ยนะฮะ
ไวน์ไทยเนี่ยฮะมาจากแม่ฮ่องสอนมาจากเชียงรายฮะ
อ๋อเหรอฮะเป็นองุ่นที่ปลูกในเมืองไทยทำเป็นไวน์ในเมืองไทย
ครับ เขาทำเองผลิตเอง
อ๋อดีนะฮะ
ก็
ครับ
เคยเคยชิมบ้างไหมฮะ
ผมก็ชิมแล้วเมาไง
มันสู้ไอ้มูตองอะไรรสชาของฝรั่งเศสได้นะฮะ
อ่าเทียบเท่านะบางทีนะครับ
เทียบเท่านะฮะ เฮ้ยคุณชูวัฒน์ผม
คือมันมันมีแปลกๆด้วยมันไม่ได้มาจากองุ่นก็มีฮะ
มันจะมีไวน์จากผลไม้
มันไปไกลกว่านั้นเยอะนะ
ไวน์
แปลกๆซึ่ง
ไวน์
ใช่ฮะ
บางทีเราไม่เคยได้ยินชื่อ
ผลไม้ ไวน์หมากเม่าเคยได้ยินไหมไวน์หมากเม่าสกลนคร
ไวน์หมักเม่าฮะเคยได้ยินฮะ
ผมกินฮะผมกิน
อย่างเงี้ย
โอ้โหเฮ้ยนี่มันมันทุกรสชาติในงานนี้
ครับ
ครับแล้วก็มาที่ผ้า เครื่องแต่งกายนะครับของใช้ของที่ระลึกอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็พวกสมุนไพร
อืม
ครับ
อืม
เยอะมันเดินวันเดียวไม่ไม่ทั่วครับครับ
มีเวลาจนถึงวันอาทิตย์นี้นะฮะ
เดินวันเดียวไม่ทั่วจริงๆฮะ
แต่ควรจะไปวันธรรมดานะเพราะวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะจริง
ฮะแล้วก็ขนาดเปิดแปดฮอลล์เนี่ยนะมันเมื่อย
ๆครับ <laughs> เมื่อยก็มีนวดฮะ
ไปควรจะไปทั้งวันฮะแล้วเมื่อยก็มีนวดใช่ปีนี้ก็ยังมีนวด
มีนวดฮะเมื่อยก็มีบริการนวด
นวดก็เป็นโอท็อปแบบหนึ่งนะฮะ
อืมเอ่อสินค้าแพงขนาดไหนฮะถ้าแบบห้าดาว แบบเด่นๆมากๆเนี่ยแพงที่สุดอะโอท็อปนี่มัน
คือ คือจริงๆคำว่าแพงเนี่ยเราต้องตั้งคำถามว่ามันมันเทียบยังไงใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าดูลักษณะทำมือ handmade จริงๆนะฮะผมว่าก็ยังตั้งในราคาคนไทยอยู่
อืม
เพราะบางตัวถ้าตั้งต่างชาติเนี่ยต้องขึ้นไปอีก สองสาม เท่า
ฮะ
นะครับเพราะ story บางตัวบอกมีชิ้นเดียวอะ
อืม
ทำได้ชิ้นเดียวชิ้นอื่นจะไม่เหมือนอีกแล้วเงี้ย
อืม
อย่างเงี้ยมันอยู่ที่ value add ที่เขาจะตั้งความพึงพอใจของผู้ซื้อได้
อ่า
เพราะฉะนั้นถามว่าราคาแพงไหมจริงๆไม่แพงฮะ ราคาเนี่ยไม่แพงเลยบางคนนี่บอกซื้อเลยไม่มีถามเลยว่าจะลดไหม
ครับ
มีแต่ต่อขึ้นด้วยซ้ำ
อืม
อืม
เพราะมันทำต้องใช้เวลานะบางตัวอย่างพวกนี้ต้องใช้เวลา
แพงไม่แพงคือส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นหาสินค้าที่คุณไปหาซื้อตามห้างไม่ได้
มันหายากเหมือนกับอ่าผู้ยี่ห้อดังๆเขาจะบอกว่าอันนี้
อืม
limited มีอยู่ไม่กี่อันในโลก
ใช่
ใช่ฮะ
อันเนี้ยแหละทั้งหมดเนี้ยมีอยู่ไม่กี่อันในโลกหายากมาก limited
สสมมติผมเป็นคนจะไปพรุ่งนี้เนี่ยควรจะพกตังค์ไปเท่าไหร่ถึงจะซื้ออะไรได้สบายใจหน่อยฮะ
อ่าผมว่าพกไปเยอะๆดีท่านท่านจะได้มาครบห้าประเภทเลย
คือคือถ้าเป็นคนชอบของประดับอะไรพวกนี้นะฮะ
ฮะ
พกไปเท่าไหร่ก็หมดฮะ
อ่า
อ๋อ
คือมันน่ารักหมดเออนี่ครับคุณชูวัฒน์ผมขอช่วยอันเนี้ยผมชอบมากผมว่าคนไหนที่ชอบตกแต่งบ้านเนี่ยนะฮะแบบสุภาพสตรีหรือบรรดาคนที่เรียนแบบ
อันนี้นะฮะ
interior design ตกแต่งบ้านภายในเนี่ยเห็นอย่างนี้แล้วโดนอ่ะเพราะว่ามันเหมือนเอาไว้ใส่แอปเปิลใส่ผลไม้
ใช่
ถ้าเป็นเอ่อ ต่างประเทศทำวางขายแล้วก็ส่องไฟยิงเข้าไปสวยๆแล้วก็ตั้งราคาโอ้โหแพงๆอันนี้ก็เป็นราคาแบบไทยๆแล้วก็ดีไซน์แบบไม่ได้แพ้ประเทศอื่นเลย
ครับ
โอ้โหน่ารักมาก
ยืนยันนะฮะว่าไม่แพ้อยู่ที่การตกแต่งแล้วก็การนำไปใช้
อืม
คือคือคนที่คนที่ interior เนี่ยนะเป็น interior เนี่ยเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าสินค้าเนี่ยเวลาไปตั้งไฟ
อืม
ไปประดับตรงไหนแล้วจะไปเพิ่ม
ใช่
คือพูดจริงโรงแรมหรูๆในประเทศไทยนะนะเอาสินค้าโอท็อปไปตั้งแต่ไม่ได้ให้เครดิตนะฮะคือไปตั้งแล้วโอ้โหโรงแรมนั้นดูหรูมาก
อืม อ่า อินเตอร์มาก
แต่ผมดูปุ๊บก็รู้เนี่ยโอท็อป
คนไทยทำนะซึ่งอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาคนไทยจริงๆทำทำโครงการนี้มาจนถึงตอนนี้มีอะไรที่ยังต้องพัฒนาขาดเรื่องการออกแบบ
ครับ
หรือการ marketing ตรงไหนฮะตรงไหนขาด
คือจริงๆต้องพัฒนาทั้งทั้งสามส่วนส่วนต้นน้ำ
อืม
นะครับอันนี้เราต้องเอาเยาวชนที่ต้องมาสืบสานต่อตัวภูมิปัญญา อยู่ตรงกลางน้ำเนี่ยการออกแบบการดีไซน์เพื่อให้ทันกับความต้องการ นะครับแต่ว่ายังคงเอกลักษณ์อยู่นะฮะ พวกสีสันแนวโน้มการนิยมของผู้บริโภคนะครับแล้วก็สอดรับกับภาวะโลกร้อนอะไรพวกนี้นะฮะตรงนี้ต้องมีวิจัยพัฒนามาช่วยออกแบบดีไซน์อีกเยอะนะครับ เช่นเดียวกันช่องทางการจำหน่าย นะครับเพราะทุกวันเนี่ยอย่างเยาวชนเนี่ยเขาก็นิยมซื้อกันบนเฟซ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องไปสอนไป
อืม
อบรมให้กับกลุ่มเนี่ยวิธีการขายบนอินเทอร์เน็ตทำยังไง
อืมอืม
นะครับตอนนี้ก็มีเปิดเว็บหลายหลายกลุ่มก็เริ่มเปิดเว็บแล้ว
ฮะ
นะครับแล้ว
ก็ทำแบบอีคอมเมิร์ซเป็น
อีคอมเมิร์ซ
แล้วก็แต่ว่าผมทางการดีไซน์หรือการออกแบบการวางแผน marketing ต่างๆเนี่ยมันมันเริ่มขึ้นจากส่วนกลาง
ครับ
จากจากกระทรวงมหาดไทยส่งลงไปหรือหรือว่าในแต่ละจังหวัดเขาทำกันเอง
มีทั้งสองส่วนครับคือในส่วนกลางเองเนี่ยก็จะมีพวกสถาบันการศึกษาหรือทางภาคเอกชนหรือทาง ผู้ที่เขาสนใจพวกดีไซเนอร์ทั้งหลายเนี่ยนะครับเขาก็เข้ามาช่วยเพราะจัดงานแต่ละครั้งเนี่ยเราก็พบว่า มีหลากหลายที่เข้าไปบางคนไม่ได้ไปซื้อแต่ไปดูว่าเอ๊ะถ้าจะชวนกลุ่มมาลงทุนร่วมอย่างเงี้ย เขาจะโอเคไหม
อืม
ตรงไหนนะครับ trader ก็จะไปเดินเหมือนกันในงานนะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่จะมาช่วยผลักดันตรงนี้มีทั้งภาคราชการทั้งภาคเอกชนนะครับภาคธุรกิจเขาก็เข้ามาที่จังหวัดเองเขาก็มีงบของจังหวัดเขาเรียกงบยุทธศาสตร์จังหวัดท่านผู้ว่าก็จะดูว่าตัวไหนที่จะต้องทำการพัฒนาเขามีกรรมการตัวนี้ กรรมการที่จะพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ในระดับจังหวัดก็มี
ครับผมส่วนของอาหารการกินนี่มีอย.ทุกชนิดไหมฮะ
หมายถึงเวลาลงทะเบียนเนี่ยถ้าจะเอามาเข้าคัดสรรดาวเนี่ยด่านแรกต้องผ่านอย.ก่อน
ครับเพราะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนี่
นะครับทีนี้ ครับมัน คือโอท็อปเนี่ยมันจะมีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งลงทะเบียนเพื่อแสดงตัวว่าตัวเองเป็นโอท็อป กลุ่มที่สองลงทะเบียนเสร็จมาลงทะเบียนคัดสรรดาว ตรงนี้ต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานหมด
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าไม่ผ่านบางทีก็ไม่ได้ดาว แต่ว่าเป็นโอท็อปเหมือนกัน
อืม
ครับ
อันนี้เพื่อการันตีคุณภาพให้กับผู้บริโภค
อืม
ตอนนี้มีกี่กี่ชุมชนฮะที่เข้ามาอยู่ในระบบ
ครับตอนนี้มาลงทะเบียนทั้งหมด สามหมื่นหกพัน กว่ารายตัวผลิตภัณฑ์มีทั้งหมด เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายการ
อืมก็ประมาณสองเท่าของคนลงทะเบียน
สองเท่าฮะโดยเฉลี่ยก็ คนละสองชิ้นโดยเฉลี่ย
ห้าดาวนี่กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ห้าดาวนี่ เอาเอาตรงสามถึงห้าดาวนะ
ครับ
ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สามถึงห้าดาวเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่อยู่หนึ่งถึงสองดาวเนี่ยไม่มากฮะยี่สิบเปอร์เซ็นต์กว่า
อืม เอ่อท่านอยู่กระทรวงมหาดไทยตั้งแต่โครงการนี้เริ่มใช่ไหมฮะตอนตอนตอนนั้นเนี่ยเคยคิดไหมฮะว่ามันจะจะกลายมาเป็นสิ่งที่มีบทบาทในการสร้างรายได้ให้กับประชาชนมากขนาดนี้
ครับ แรกๆเราก็เพียงแต่ว่าเป็นอาชีพเสริมนะเป็นรายได้เสริม
อ่า ตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นผมผมไม่คิดว่าวันหนึ่งมันจะเป็นรายได้เหมือนเป็นรายได้หลักไปแล้วอะนะฮะ
ครับ ทีนี้พอทำไปทำไปกลายเป็นว่าอาชีพเสริมแต่รายได้หลัก
เออ นะมันแต่ว่าเป็นอย่างนี้ในเฉพาะบางจังหวัดหรือเปล่าหรือนี่คือนี่คือเทรนด์ใหญ่เลยของของประเทศ
ผมว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูเศรษฐกิจฐานรากนะฮะ กลายเป็นว่าพวกผลิตภัณฑ์โอท็อปเนี่ย กลายเป็นเศรษฐกิจที่หมุนสะพัดได้ดีกว่า
อืม
เพราะท่านอย่าลืมว่าสินค้าตัวเนี่ยมีการหมุนหลายรอบนะฮะ ตั้งแต่คนปลูกกก
อืม
นะคนรีดกก จากสารและคนมาขายอะไรเงี้ย
อืม
มันจะมีการแบ่งช่วงรายได้กัน
อืม
มันมีงานทำและเงินก็จะหมุน
อืม
ไปเรื่อยๆนี่เป็นเศรษฐกิจฐานราก
ครับ เริ่มขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
สี่สี่ฮะ
สี่ สี่สิบสี่นะฮะ
ก่อตัวขึ้นมา
งานแรกก็จัดในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ฮะ
มาจนถึงวันนี้ผ่านมาจัดมาแล้วนะฮะ นี่ปี สองห้าห้าหก นะฮะ
ครับปีที่สิบเอ็ด
Mid ปีที่ สิบเอ็ด นะครับ Mid Year O Top นะครับมหกรรมแสดงสินค้า โอ ท็อป กลางปีครั้งยิ่งใหญ่นะครับ กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ Exhibition Hall หนึ่ง Hall แปด จัดมาตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมแล้วนะครับ วันนี้ยังมีแล้วก็ไปกันได้จนถึงวันวันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายนนี้ นะครับ นี่คือนี่คือนี่เมื่อกี้ที่เราคุยกัน นี่คือประชานิยมแบบที่สร้าง value added ครับ
ใช่
สร้าง value added จริงๆ
ใช่แล้วก็เพิ่มทักษะ
แล้วมันก็ไปโยงเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วยการกระจายอำนาจทางเศรษฐกิจให้ชาวบ้านด้วย
ใช่
อืม
แล้วไปคือทางเหนือคือชาวบ้านเนี่ยได้ฝึกทักษะเยอะมาก
อืม
อืม
ทั้งในแง่ของการผลิตทั้งในแง่ของการจัดการการบริหารการตลาด
ครับ
คือพูดง่ายๆคุณเถ้าแก่ทั้งแผ่นดินน่ะ
ฮะ
อืม
ยอดขาย ในงานนี้ครั้งนี้จะ อยู่ออกมาประมาณเท่าไหร่ที่คาดหวัง
เราตั้งเป้าไว้ว่าน่าจะสักเจ็ดร้อยล้านฮะ
เจ็ดร้อยล้าน
ในหกวันที่จัด
ในหกวันนะฮะ
ครับ
อืม
โอเคครับ หวังว่าเป็นจริงแล้วกันนะครับขอบคุณ
วันอาทิตย์งานเลิกกี่โมงนะขออีกทีนึงฮะ
งานจะเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้านะครับแล้วก็ถึงสามทุ่มกลางคืนนะครับแต่แต่ตอนวันเลิกเนี่ยบางทีผู้ซื้อเนี่ยไม่ยอมให้เลิกนะ
ครับ อ๋อ
ฮะ
ฮะ
<laughs> ขายกันจะได้
คงยังสนุกกันอยู่นะฮะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับท่านรองอธิบดีนะครับ มาเป็นแขกรับเชิญให้กับเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็อย่าลืมไปงานนะครับที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ งาน โอ ท็อป นะครับ วันนี้เราสามคนลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ